เกาะคลาเกนทะเลอโดเนียเหรอ บริจาคแฮะ แต่ถ้าจะไปท่าเรือแล้วก็นะ ข้ามเขาลูกนั้นไปนะจะเร็วที่สุดเลยนะ
ฮะ
始まりはいつもそう。群青空の誓いを立てて今僕は歩き出す。黄色に光る砂漠、ダイヤの花を探して初めて誰かのために今僕は生きている。守りたいものがあるんだ。もう二度と二度と失いはしない。鳴り響け、誰より小さく儚い、誰よりタフなこの鼓動。
ตอนแมวดำที่หลับไหล
หมอกชักจะลงจัดขึ้นเรื่อยๆแล้วละสินะเนี่ย
ลูกพี่
ตอนนี้ก็ได้แต่รอให้หมอกจางลงก่อนเท่านั้นเองละ ไม่ต้องห่วงไปหรอกน่า เดี๋ยวก็ตามทันเองละ
กลิ้นกับพวกนักกวาดล้างล่ะ
พวกนั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือนะแต่เห็นว่าจะแวะเตรียมอาวุธกันสักก่อน
จะไปด้วยกันได้จริงเหรอเนี่ย
ยังไงก็ต้องไปตามหาเทรนอยู่ดีนั่นแหละจริงไหมล่ะ
อะไรนะ
มีฟ้าผ่าละมั้ง
เสียงมันก้องมาจากภูเขาน่ะ ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วพอหมอกลงก็จะได้ยินเสียงนี้ทันที เขาว่ากันว่าจะมีปีศาจโผล่ออกมาด้วยนะรู้ไหม
เป็นปีศาจเลยครับ
ผมว่าดีแล้วล่ะครับที่พวกคุณไม่ออกไปข้างนอกนะครับปลอดภัยดี
เสียงอะไรเนี่ย ฮะ สายะ สายะ
เราสองคนเนี่ยเหมือนกันจังเลยนะ
ฮะ สายะ อ้า
ขอโทษค่ะดันเผลอชกเขาซะได้ แต่จู่ๆคุณก็เข้ามากอดเองนี่นา นี่ไม่ดื่มเหรอคะ ชาสมุนไพรค่ะ ท่าทางควรจะเพลียมากเลยสินะ ก็ไม่แปลกแล้วค่ะที่หลับปุ๋ยซะขนาดนั้นน่ะ ตกใจหมดเลย จู่ๆก็ล้มลงมาตรงหน้าบ้าน ลำบากแทบแย่แน่กว่าจะแบกคุณมาถึงเตียงนี่ได้อะ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันน่ะฝึกฝนร่างกายมันอย่างดีอยู่แล้วดูสิ
อืม
อ๋อ อย่ามาจ้องกันแบบนั้นสิคะ
เออ เออโทษที
ฉันชื่อซากิค่ะ
ซากิเหรอ
ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ
เทรนฮาร์ดเน็ต
เทรนคุงเหรอ แหมชื่อเพราะจังเลยอย่างกับนักเดินทางเนี่ย ตัวคนเดียวสินะคะ เดินทางคนเดียวมันก็ไม่เลวหรอกค่ะ แต่ว่าหมอกจัดแบบนี้มันอันตรายนะ น่าเป็นห่วงจัง
ฉันต้องไปที่ท่าเรือให้ทันก่อนเช้าน่ะ
ไม่เห็นจะต้องรีบร้อนนักเลยนี่นา ท่าทางจะเหนื่อยมากซะด้วยสิ รีบดื่มยาแล้วก็เข้านอนพักต่อเถอะ
แล้วนี่มันอะไรเหรอ
<laughs> อยากรู้เหรอ
เออไม่หรอก โอ้โหรสชาติสุดห่วยเลย
<laughs> ยามันก็ต้องขมอยู่แล้วอะแต่ว่าสรรพคุณดีนะ
เป็นอะไรไปนะเทรนทำหน้าเขม็งเชียว อุตส่าห์ได้เจอกันทั้งที รีบมาทางนี้เร็วเข้า
สายะ อ่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ย เจ็บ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 
อ้าว ตื่นแล้วเหรอ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะ รู้สึกเหมือนอย่างกับป้อมปราการไม่มีผิดเลย
ทุกคนช่วยกันสร้างนะ
ทุกคนเหรอ มีเพื่อนอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> ก็มีสิ
อ๋ออย่า
อันตรายนะ
นั่นไง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ดีนะที่ไว
เก่งจังเลย
ก็เธอเนี่ยนะ นี่มัน สำนักนินจาหรือไงกันเนี่ยหรือว่าอยากจะฆ่าฉันกันแน่ฮะ
<laughs> ขอโทษจ้าขอโทษ ผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียวมันก็ต้องมีอาวุธกันบ้างสิ
โอ้โหบ้างเนี่ยนะ
ดื่มนมตอนเช้าๆเนี่ยสดชื่นจังเลยนะ โธ่จ้องกันอีกแล้วอ่ะ นี่หรือว่าเธอตกหลุมรักฉันเขาแล้วอ่ะ
เอ้ยนี่มันใช่ที่ไหนกันเล่า นี่เธอชอบดื่มนมอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย ของโปรดเลยล่ะดื่มทีนึงเป็นโหลๆเลยนะ
แล้วกลางป่ากลางเขาแบบเนี้ยไปหามาจากไหนกันล่ะ แอบไปซื้อมาหรือไงอะฮะ
ตอนที่ฉันมาอยู่ที่นี่น่ะ ทุกคนจะคอยส่งมาให้ฉันอยู่เรื่อยเลย ยังไงก็เถอะมีของที่จำเป็นใช้ในชีวิตประจำวันครบถ้วนเลยนะ ไม่ต้องกลับไปอีกก็ยังได้เลย
ยังกับกบจำศีลเลยนะเธอเนี่ย หนีอะไรอยู่กันแน่นะ
คนเรามันก็มีอยู่หลายเรื่องแล้วนะ จริงสิจะพาไปดูกันแล้วกันนะบ้านของพวกเราเนี่ย ที่นี่ก็คือห้องสมุด ทุกคนน่ะอุตส่าห์ขนมาให้ตั้งเยอะแยะเลย มันเป็นความทรงจำที่บ้านเกิดนะ
ความทรงจำที่บ้านเกิดงั้นเหรอ
และส่วนนี้ก็คือแหล่งเสบียง เห็นอย่างเงี้ย แต่ก็รสชาติไม่เบานะ ลองกินดูสิ
อืม
<laughs> สุกได้ที่พอดีเลยสินะ
หน่อย เธอเนี่ยนี่นะ
เดี๋ยวฉันจะซักเสื้อให้นะ
อ่า
วันนี้อากาศแจ่มใสซะด้วย ตากไม่นานก็คงจะแห้งแล้วล่ะ
แย่ชะมัดเลยเหรอ หืม เอ่อ
อ๋อ <laughs> ได้ยินเข้าซะแล้วอะ
เพลงนี้เธอไปเอามาจากไหนเหรอ
อืมฉันร้องมาตั้งหลายปีดีดักแล้วล่ะ จำไม่ได้หรอกว่าได้ยินครั้งแรกที่ไหนน่ะ เพลงนี้มาทำไมเหรอฮะ อืม อร่อยจัง ไม่กินเหรอ ทำหน้าเขม็งอีกแล้วอะ มีเรื่องไม่สบายใจหรือไงอะ ทำใจให้สบายหน่อยเถอะน่า
เธอเองนั่นแหละ มีเรื่องทุกข์ใจอยู่ใช่ไหมล่ะ
อะไรเหรอ
ไม่ต้องมาทำไก่เลย บ้านที่อยู่เหมือนป้อมปราการหนังสือเยอะเต็มตู้อาวุธที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน นอกจากนี้ ยังพูดถึงพวกพ้องอีก แต่ไม่เห็นว่ามีใครอยู่เลย
ที่จริงแล้ว พวกเราเป็นผู้มีพลังรู้อนาคตน่ะ
ฮะ
ถูกชาวบ้านที่กลัวผู้มีพลังพิเศษขับไล่ ก็เลยมาอยู่ที่เนี่ย
อะไรกันเนอะ ฮะ
<laughs> พวกเราน่ะลำบากกันมามากเลยต้องคอยปกป้องสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่อยู่ที่นี่มาโดยตลอดน่ะ ของสำคัญที่เอามาจากบ้านเกิดด้วยยังไงล่ะ
สมบัติงั้นเหรอ
อนาคตของพวกเราละมั้ง
อนาคต เข้าใจแล้วจะไม่ถามอีกก็แล้วกัน กินดีกว่า อืม อืม อืมอืม ฮะ
นี่จ้ะ ชาสมุนไพรหลังอาหาร
เทรนคุง
อืม เผลอหลับไปอีกแล้วเหรอเนี่ยเรา เฮ้ย ยังไม่แห้งอีกแฮะ ฮะ นี่มัน
โดนเล่นงานอีกจนได้นะ ไร่ฉันพังหมดเลยอะ
ไม่ใช่แค่ไร่ซะหน่อย ฝีมือใครกันแน่นะแบบนี้
<laughs> นานๆทีมันก็โผล่มาแบบนี้ล่ะพวกหมาภูเขาน่ะ
อย่าพูดว่าบ้านะแค่หมาภูเขาจะเล่นแบบนี้ได้ยังไงกันเล่า
เยอะมากเลยหมาภูเขาน่ะมากันเป็นฝูงเลยล่ะ ท่าทางมันจะดุซะด้วยสิแต่ว่าน่ารักแบบนี้ก็มีนะพวกมันน่ะเที่ยวทำลายไปทั่วเลยรู้ไหม
เล่าให้ฉันฟังหน่อยเถอะ เธอน่ะ กำลังต่อสู้อยู่กับอะไรกันแน่ เธอไม่มีพวกพ้องเลยใช่ไหม งั้นฉันจะช่วยเธอเอง
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอกนะไม่ต้องเลย
เห็นแบบนี้ใครจะทนอยู่เฉยได้กันเล่า
หนวกหูนะไม่เกี่ยวกับเทรนสักหน่อยอะ
ไม่เกี่ยวอย่างนั้นเหรอ เธอแน่ใจนะว่าไม่อยากให้ฉันช่วยน่ะ
ไม่ต้องการหรอกเลิกจนสักทีเถอะนะเธอน่ะรีบๆลงเขาไปได้แล้ว
อ๋อเหรอได้จะเข้าใจแล้ว เอาไว้ชุดแห้งเมื่อไหร่ฉันจะรีบไปเลย นี่ คนเดียวจะไหวจริงๆเหรอ ฉันจะช่วยเธอเองนะ
ฉัน ไม่อยากให้ใครต้องตายอีกแล้ว ชาสมุนไพรเนี่ยรีบดื่มตอนที่มันยังร้อนๆซะนะ คราวนี้เป็นไงเป็นกันล่ะ
ยายบ้าเอ้ย ไปแค่คนเดียวแบบนั้นจะทำอะไรได้ล่ะ เกมจบแล้ว หุ่นยนต์น่ะ ยังไงมันก็ต้องมีคนคอยบังคับอยู่ดี
นี่แกคิดจะช่วยเหลือปีศาจหรือยังไงกัน
ปีศาจ มาถึงซากิงั้นเหรอ
ก็เด็กอ่อนที่ผู้หญิงคนนั้นคอยปกป้องอยู่ยังไงเล่า
เด็กอ่อนเหรอ
พอเด็กคนนั้นโตขึ้นมาเมื่อไหร่มันจะต้องนำมาซึ่งความหายนะอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะ ฉันขอร้องล่ะช่วยไปกำจัดมันทิ้งแทนฉันทีเถอะเมล็ดพันธุ์ปีศาจนั่นกำจัดมันซะด้วยปืนนั่นแหละพ่อหนุ่ม
พวกเราก็คือข้ารับใช้ของราชาในประเทศที่ห่างไกลที่เธอไม่รู้จักนะ
ข้ารับใช้เหรอ
มีอยู่ครั้งหนึ่งองค์ราชินีก็ให้กำเนิดเจ้าชายผู้น่ารัก แต่ว่า ตอนนั้นพระราชาของพวกเราก็บอกว่า เจ้าชายน่ะเกิดมาเพื่อหายนะและพาความตายมาสู่ราชวงศ์ ควรจะกำจัดทิ้งตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่า ฉันกับเพื่อนๆช่วยกันพาเจ้าชายหลบหนีออกมา ก็จะให้ทอดทิ้งอนาคตของเด็กที่เพิ่งเกิดมาได้ยังไงกันเล่า ต่อให้เด็กคนนี้จะนำพาหายนะมาก็ตามทีเถอะนะ
เออ เฮ้ยตัวหนักเหมือนกันแฮะ
นั่นแหละน้ำหนักของอนาคตแหละ เป็นทั้งน้ำหนักของความสุขและหายนะยังไงล่ะ แต่ว่า เพื่อปกป้องอนาคตนั้นแล้ว กลับต้องสังเวยด้วยอนาคตของพวกพ้อง
อะไรกัน พวกพ้องของเธอก็ต้องพอใจอยู่แล้ว คนพวกนั้นน่ะ จะคอยวิ่งไปพร้อมๆกับเธอไงล่ะ พวกพ้องน่ะมันก็ต้องเป็นแบบนั้น
เทรนคุง แล้วพวกพ้องของเธอล่ะ ทุกคนน่ะกำลังรอเธออยู่นะ
สยะ
เอ้ย ล่วงเลย
เฮ้ยเจ็บจังทำอะไรของนายเนี่ย
หนวกหูนะ ชอบทำให้เป็นห่วงอยู่เรื่อยเลย พับผ้าสิคิดว่าจะหนีฉันได้อย่างนั้นเหรอยังเร็วไป10 ปีนะเด็กน้อย
แมลงเม่าบินเข้ากองไฟ
ลูกพี่
นายไปแค่คนเดียวจะทำอะไรได้แล้ว
เอา ไปกันได้แล้วพวกเรา
เจ้า ใครจะยืมแรงพวกนายให้โง่กันเล่าฮะ
เดี๋ยวลูกพี่
โอ้ยเจ้าเพรนี่เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ตามไปสิเร็วๆเข้า
ได้เลยไป มาซิ
น้ำมันหมดแล้ว
おろしたての黒いブーツのせいで靴ずれした右足休めて、急がないで二人のリズムでこのまま歩いてく。何も言わないで、やがて僕らは分かり合うから、今はただ抱きしめて温めて、すべてを包んでいるから、静かに積もるよ粉雪。
และแล้วในที่สุด ทุกคนก็มาพร้อมหน้ากันจนได้ พอข้ามทะเลแล้วก็จะถึงรังของพวกสาวกดวงดาว ดีละ ได้เวลาที่พวกเราต้องลุยกันแล้วล่ะนะ เอ๊ะ ว่าแต่ไม่นึกเลยว่าเทรนกับอีฟจะต้องตามมาด้วย แต่พูดไปแล้วก็ไม่ฟังอยู่ดี เฮ้ย เรานี่มันไม่ไหวเลยฮะ ว่าแต่นั่นมันอะไรเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหนนะ